แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย โบรก Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า สิบสาม ปี แล้วก็ยังมี top license อย่าง เอ ซิก โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย สิบสอง จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ สี่ มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วยเราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง โบรก Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ โบรก Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้ เปิดบัญชีง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประจำตัว
ก็สวัสดี trader ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนของเมื่อวานนะครับที่ผมให้ไว้ จะเป็นอ่าโซน ตรงนี้นะครับ ผมบอกไว้ว่าถ้าเกิดว่ากราฟราคานะครับเบรกกรอบสีฟ้านี้ได้ให้หาจังหวะ retest แล้ว follow buy ขึ้นไปนะครับเป้าหมายนะฮะมองเส้นเขียวก่อนนะช่วงประมาณ สองเก้าหนึ่งแปด นะครับแล้วก็ รอ confirm sell ที่ สองเก้าสองศูนย์ นะครับ กราฟก็ขึ้นไปตามแผนนะฮะตรงนี้เบรกแล้วก็ retest แล้วก็ไปยาวเลยนะฮะ หลังจากขึ้นมา test ช่วง สองเก้าสองศูนย์ นะครับ อ่าก็ confirm sell ชัดเจนนะครับตรงนี้นะผมก็ได้ sell มาระยะหนึ่งเลยนะครับ ก็จบไปตามแผนนะครับหลังจากนั้นกราฟก็ยังเคลื่อนที่อ่าลงต่อเนื่องนะครับขึ้นไป test อีกรอบนะครับแล้วก็ลงมาก่อนที่จะกลับตัวขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับทำลายโซนนี้ได้เนาะ ก็น่าจะบวกกันไปนะครับเพราะ โซนที่ให้ไว้นะครับแล้วเหตุผลที่ให้ไว้เป็นไปตามแผนทั้งหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูแผนวันนี้กันนะครับว่ากราฟราคาเนี่ยเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเคลียร์ทุกอย่างไปนะฮะ เราไปดูภาพใหญ่ๆกันนะครับ ตอนนี้นะฮะกราฟล่าสุดเนี่ย ขึ้นมานะสูงถึงอ่าเดี๋ยววัดดูนะครับ ราคา สองเก้าสามสามจุดแปด นะครับตรงจุดนี้ ก็ เอช หนึ่ง กำลังจะปิดแท่งนะครับถ้าปิด reject เนี่ยกราฟราคาอาจจะมีการย่อ ระยะหนึ่งนะครับ ตรงนี้กราฟเขาขึ้นมา อ่ากว่า liquidity เรียบร้อยนะครับสำหรับ เอช หนึ่ง นะ จุดย่อนะครับไปที่ไหนได้บ้างนะ จุดที่สำคัญนะผมก็จะมองว่าเป็นช่วง สองเก้าสองศูนย์ นะครับมีโอกาสกลับลงมา retest ชุดนี้นะ แล้วก็อีกหนึ่งอีกหนึ่งโซนที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็นช่วง สองเก้าสองสี่นะครับก็เป็นจุดที่เขาเพิ่งเบรกขึ้นไปนะฮะ จุดนี้ก็จะมีโซน Fair Value Gap นะครับของ เอช หนึ่ง อยู่นะฮะ ก็เดี๋ยวเราดู time frame ที่เล็กกว่านี้กันนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะ เอช หนึ่ง ถ้า ปิด reject นะครับผมมองว่ามีโอกาสนะที่จะย่อลงมาระยะหนึ่งนะฮะ เราต้องไปดู time frame ที่เล็กๆกันนะครับอ่ะก็จะมีจุดนี้น่าสนใจนะฮะ ล่าสุดนะฮะที่กราฟกำลังมา test อยู่นะฮะตอนนี้ติดบล็อกนี้นะครับ ก็บล็อกนี้เป็นตัวตัดสินนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาเบรกได้นะครับเบรกได้ก็มีโอกาสนะลงมาใช้โซนด้านล่างนะครับช่วงอ่าสองศูนย์สองสี่นะฮะก็ดูสังเกตให้ดีนะครับถ้าเกิดเขาเบรกได้นะ แล้วมีโครงสร้างลงนะครับใน time frame เอ็ม ห้า หรือ เอ็ม หนึ่ง ก็ได้นะครับ อยู่ที่ใครจะถนัด time frame ไหนนะครับ อ่าถ้ามีโครงสร้างลงแบบนี้นะฮะเราก็ follow ลงไปเลยนะฮะ เป้าหมายมองที่อ่าสองเก้าสองสี่นะครับหลังจากนั้นดูการฟอร์มตัวภายในโซนอีกครั้งหนึ่งว่าหลังจากเข้ามาในโซนแล้วเนี่ยเขามี reaction กับโซนยังไงบ้างนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ สำหรับแผนขึ้นต่อไปนะครับไปที่ไหนได้บ้างนะครับอ่าเดี๋ยวผมหาเป้าขึ้นต่อไปให้นะฮะ เป้าขึ้นต่อไปนะที่กราฟมีโอกาส ขึ้นไปต่อนะฮะ สำหรับ time frame สิบห้า นาทีนะฮะ เป้าขึ้นต่อไปจะอยู่ที่อ่า สองเก้าสี่ห้าจุดเจ็ดห้า นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับก็ต่างจากจุดปัจจุบันไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะฮะ แล้วถ้าเป้าขึ้นที่ ใกล้กว่านี้นะครับระหว่างทาง มีที่ไหนบ้างนะครับเดี๋ยวดู อ่าเป้าขึ้นของห้านาทีแล้วกันนะครับ สำหรับเป้าขึ้นห้านาทีนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสองเก้าสี่ศูนย์นะฮะ หนึ่งจุดนะฮะแล้วก็ สองเก้าสามห้านะฮะ ตามลำดับนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าชุดนี้ เขาไม่เบรกนะครับ เขาขึ้นไปต่อนะอันนี้แต่อันนี้ถ้าผมลงคลิปไปเนี่ย อาจจะไม่ทันนะ อ่าอาจจะไม่ทันนะครับถ้าในกรณีเขาขึ้นไปนะ อ่าอาจจะไม่ทันนะครับ ก็ถ้าขึ้นไปได้ถ้าเบรกชุดนี้ได้อ่าชุดนี้ กรอบราคานี้แหละเขาเคยมา reject นะครับ เราตีกรอบให้เขานะครับ ถ้าเกิดเขาเบรกได้เราถึงจะหาจังหวะในการเข้าได้นะครับ ชุดนี้นะ อ่า ถ้าเบรกได้เราจะ follow ขึ้นไปที่ สองเก้าสามห้า เป้าแรกก่อนนะครับ เป้าต่อไปก็จะเป็น สองเก้าสามเก้า สองเก้าสี่ห้า ตามลำดับนะฮะ แต่ดูทรงนะครับ โซนนี้ มีโอกาสทะลุสูงมากนะครับ ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับ เอ็ม หนึ่ง อ่า เปรียบเทียบกับ เอช หนึ่ง นะ พอ เอช หนึ่ง เนี่ย reject ลงมา น่าจะมีการย่อพักตัว เพราะฉะนั้นลุ้นหลุด โซนสีฟ้านี้นะครับ ถ้าหลุดโซนสีฟ้านะครับ มีลุ้นนะครับ ลงใช้โซนด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นตีโซนตามนะครับ ถ้าเกิดว่าจะวางแผนเทรดตามผมนะ ตีโซนตามนี้เลยนะครับ ตีจากแท่งนี้นะครับ รอเบรกนะครับ แต่ถ้าแผน buy นะครับ ถ้าเขาไม่ลงอ่ะ ถ้าเขาไม่ลงนะครับ ก็รอเบรกโซนนี้ก่อน retest นะครับ ขึ้นมาก็ประมาณ สามร้อยกว่าจุดนะฮะ แต่จริงๆกราฟเปลี่ยนมาใช้บล็อกนี้นะ แต่ว่า มันจะ aggressive เกินนะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้ดีกว่านะฮะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมรีบลงคลิป เดี๋ยวกราฟจะหนีไปซะก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอัปเดตโซนเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวผมจะวาดกราฟแล้วก็ไปอัปเดตให้ในกลุ่ม Telegram เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับลิงก์กลุ่ม Telegram นะครับ จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ทุกคนสามารถกดเข้าร่วมได้ฟรีนะฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ